สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอการสอนนี้ จะสอนการตั้งค่าแบบฟอร์ม ก่อนที่แบบฟอร์มนี้จะไปหาผู้ตอบแบบสอบถามของเราค่ะ ให้เราคลิกไปที่การตั้งค่ารูปฟันเฟืองค่ะ การตั้งค่าแบบฟอร์มจะมีอยู่ทั้งหมด 3 เมนูดังนี้ ทั่วไป หากเราคลิกการรวบรวมที่อยู่อีเมล แบบฟอร์มของเราก็จะเพิ่มการรับที่อยู่อีเมลของผู้ตอบมา อีเมลแจ้งการตอบกลับ ตรงนี้ถ้าเราไม่คลิก ผู้ตอบแบบสอบถามเราสามารถเลือกที่จะให้อีเมลหรือไม่ให้อีเมลก็ได้ ถ้าเราคลิกทุกครั้ง การตอบกลับนี้จะส่งไปยังอีเมลของผู้ใช้งานค่ะ ในที่นี้จะไม่ขอที่อยู่อีเมลนะคะ ต้องลงชื่อเข้าใช้ เมื่อเราคลิก จำกัดให้ตอบได้เพียงหนึ่งครั้ง ผู้ใช้งานของเราสามารถตอบได้เพียงแค่ครั้งเดียว แต่ถ้าหากเราอยากให้เขาสามารถตอบได้หลาย ๆ ครั้ง เราก็เอาติ๊กนี้ออกค่ะ ผู้ตอบสามารถแก้ไขหลังจากการส่ง เราเคยเห็นไหมคะ เวลาเราทำแบบทดสอบ มันครั้งสุดท้ายมันสามารถแก้ไขหลังจากการส่งได้หากเราไม่มั่นใจ และสามารถดูแผนภูมิและข้อความตอบกลับได้ ตรงนี้มันจะอยู่ในหน้าสุดท้ายของการตอบแบบสอบถาม ต่อมาค่ะ งานนำเสนอ งานนำเสนอในที่นี้หมายถึง มุมมองของผู้ใช้ แสดงแถบความคืบหน้า เป็นการบอกว่าเราเนี่ยได้อยู่หน้าที่เท่าไหร่แล้ว ในฐานะของผู้ใช้งาน สับเปลี่ยนลำดับคำถาม ตรงนี้เหมาะกับแบบทดสอบค่ะ เราไม่จำเป็นจะต้องเขียนข้อ แบบฟอร์มเขาจะสลับข้อเอง ถ้าเราติ๊กตรงนี้ในแบบสอบถามของเรา ชื่ออาจจะไปอยู่ในข้อ 2 ข้อ 3 ก็ได้ แต่ถ้าเราเอาเครื่องหมายถูกออก เราก็จะได้แบบฟอร์มที่เราจัดการไว้เรียบร้อยแล้ว แสดงลิงก์เพื่อการตอบกลับอื่น กรณีที่ไม่ได้ตั้งค่าให้ตอบได้ครั้งเดียว สามารถเลือกข้อนี้ได้ เพื่อแสดงลิงก์ให้กดส่งคำตอบเพิ่มเติมอีกครั้ง หลังจากการบันทึกคำตอบแล้ว ข้อความยืนยัน ตรงนี้เราสังเกตได้ตอนเราทำแบบทดสอบเสร็จ ก็จะมีขอขอบคุณค่ะ เราได้บันทึกคำตอบของคุณไว้เรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แบบทดสอบ หากเราคลิก 1 ครั้ง ตรงนี้ก็จะแสดงเมนูในการทำแบบทดสอบเป็นการตั้งค่านะคะ แบบทดสอบนี้ไว้ใช้ในบทเรียนท้ายๆของคลิปวิดีโอการสอนค่ะ ประกาศคะแนน ทันทีหลังจากการส่งคำตอบ เมื่อผู้ใช้งานได้ทำแบบทดสอบ ก็จะประกาศคะแนนรู้ผลทันที หรือภายหลัง หลังจากการตรวจสอบด้วยตนเอง ตรงนี้ คือผู้ใช้ทำแบบทดสอบ แต่ยังไม่ประกาศผล จนกว่า ผลออกมา เขาจะส่งผลไปที่อีเมลของผู้ใช้ ถ้าเราติ๊กตรงนี้ไว้ ในแบบฟอร์มของเราก็จะมีให้ผู้ใช้ตอบอีเมลด้วย ผู้ตอบสามารถทำอะไรได้บ้าง คำถามที่ตอบผิด สามารถดูได้ไหม คำตอบที่ตอบถูกต้องสามารถดูได้ไหม ค่าคะแนนของแต่ละข้อ ดูได้ไหม ตรงนี้เราเป็นผู้ทำแบบทดสอบ ขึ้นอยู่กับผู้ทำแบบทดสอบว่าเราเนี่ยจะต้องการให้เขาดูอะไร อันนี้เรายังไม่ถึงแบบทดสอบนะคะ ก็ขอปิดไปก่อน ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาติดตามในตอนต่อไปกันนะคะ